พริกลาบเขามีอยู่วะ
ที่วันนั้น โอ้หมดแล้วนะใส่
เนี่ย
ต้มยำกบอ่ะ เออ มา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 ลูกลูกมานี่
ไม่ว่าปลาวิโสว่าปลาสวาย
ยี่สิบ
เด็ด
โอเค
ร้อยเรียบ
นั่นนั่นนั่น
อืมไปละ
หลับมะ
ละละละไซส์สองไซส์สอง
เออ
เออฝีมือฝีมือกว่าจะได้ตัว <laughs> ที่บ่อ Fishing พี่บีนะครับ ใครอยากมาก็มาได้ครับ สนใจมาได้ครับ ตัว กิโลเท่าไหร่วะกิโล
แปดขีด
แปดขีด
โหลสิบขีดอะ
ตัวที่ดึงเมื่อกี้ตัวละกิโลแปดขีด มา
สวัสดีครับวันนี้ก็อาหารเย็นนะฮะ
อืม
ลาบปลาครับผม
อืม
ได้มาจากบ่อพุ่นอ่ะแล้วขึ้นมาลาดเต็มเพีย หม้อเลยครับ เหยียบเหยียบสองโลครับผม โลแปด อันนี้ ใส่เครื่องมันผม มือลาบมือลาบกำลังได้ตีแล้วครับ เอาให้ให้เล่ามาแล้วขาดผีเขียงนะเลี้ยงผีเขียงเลี้ยงผีเขียง
เลือกพี่เขียงแล้ว นี่ตก ตกในบ่อ กินกินหน้าบ่อเลย ลาบลาบนี่เลย
แต่แต่เครื่องปรุงต้องไปซื้อร้านค้าขายหน่อยอ่ะ
<laughs> มีนี่อีกตัวหนึ่ง อืมได้มาเมื่อกี้
อันนี้ผมมาเอาละ อืมได้
เดี๋ยวเอาเอาหัวมาต้มที่นี่ครับ
โอ้
หัว หัวปลามันต้มที่นี่
ลากไปกลับไปโรงพยาบาล อันนี้จะคั่วหรือเปล่า นะ อันนี้คั่วหรือเปล่าหรือเปล่า
อืม คั่วกัน ใครสนใจมาตกมาตกได้ครับ สอบถามเข้ามาได้เลยครับ
ลาบมาจาก ฟางเขาไหน
พร้อมที่จะ ปรุงเครื่องแล้วครับ พร้อมหรือยังครับคุณป๋องครับ
ท่านนั้นเดียว
<laughs> พร้อมหรือยังครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง กำลังการอยู่
อืม
มือการนี้สั่งตรงมาจากเวียดนามนะฮะ
<laughs> อันนึกว่าประเทศจีนอยู่ไม่ใช่อ่ะ
อินเดียครับอินเดีย
<laughs>
อินเดียครับ ครับผสม เกลือเลยครับ
อืม
ฟวด
เสียดายมัน อืม เพลหลับ พร้อม
น้ำสองหน่วยมันได้ น้ำหนักขนาด
อืม
จริงก็ได้เลย
ทีมงานตกปลาก็ตกครับทีมงานหลับก็หลับครับ พร้อมเสมอครับ ใครอยากตกปลาก็ มาได้ครับสามารถติดติดต่อเข้ามาได้ครับ นี่ครับ บ่อปลานี่ ติดต่อเข้ามาที่เบอร์นี้ครับเบอร์ เบอร์โทรเบอร์นี้ นี่ครับบ่อปลา อ้ายบี มีที่จอดรถกว้างด้วยครับ จะลงปลาวันไหนนะวันวันเสาร์ วันเสาร์เดี๋ยวจะลงปลาใหม่ครับ จะเอาปลามันลงวันเสาร์ ลาบปลา เป็นไงครับป๋องอร่อยไหม
สุดยอดครับ
เป็นไงพี่อร่อยไหม
อร่อยอร่อยมากเลย
อร่อย
อันนี้
จอมเนี่ย
เป็นไงผู้บอ
จอมเนี่ย
ดีดีเลเช่
เนี่ยเนี่ย
จอมด้วยเนี่ย มากินด้วยเนี่ย
เอาออกที่นี่มากินที่นี่ครับโอเค
สดอร่อยมากเลยครับปลา
สดอร่อย
ยังไม่มี
เติมใหม่เติมใหม่ นี่ต้มหัว นี่ลิขิตสิทธิ์
ผักก็กรอบมากเลยครับ
อืม
เด็ดมาแต่เจ้าครับผม
อืม แน่นอน